สวัสดีครับพี่น้อง พาดูรถตามข้างทาง อยู่ข้างทางครับ ข้างหลังครับ ทางรถก็มาเป็นช่วงพี่น้องรถ รถวิ่งมาเป็นช่วงช่วงพี่น้อง นั่งเศร้าเมียครับ เศร้าเมียอยู่หลังคาซาเล้งครับรถซาเล้ง ค่ะ พอได้ยินนิดหน่อยครับจังจะไปเกี่ยวหญ้าต่อมาเกี่ยวหญ้าครับมาเกี่ยวหญ้าให้วัว อ่ะรถสิบล้อคันนั้นมาพี่น้อง ผมอยู่ผมจะนั่งอยู่ทั้งนู้นนะครับนี่นั่งอยู่ทั้งเนิน นั่งอยู่บนเนินพี่น้อง รถเกียร์มาเบิ่ง นั่งมายาวๆแล้วครับรถ กลางวันแดดร้อนๆพี่น้อง ไม่มีลมเลยครับ ลมบ่มีเลยครับ สังเกตเบิ่งเลยพี่น้องยอดไม้บ่ติงเลย อ่าเบิ่งสิบล้อกันนี่ครับขึ้นเนิน ขึ้นแบบนิ่มๆสบายๆนะพี่น้อง ขึ้นแบบนิ่มๆนั่งอยู่ข้างทางเส้นทางเข้ากาฬสินธุ์นี่ครับเนี่ย ข้างหลังมาจากมุกดาหารข้างหลัง นั่ง หายเหนื่อยกับเจียวยะต่อเพราะว่าช่วงกลางวันอากาศร้อนครับกลางวันอากาศร้อน โอ้รถคันนี้ก็เป็นแปลกๆหมู่คันนี้ไง อ่ะ เบิ่งคันนั้นมาเขาก็ลงคลิปแล้วพี่น้องสิบล้อคันน่ะ เบิ่มเบิ่มมาครับ แล่นอยู่เรื่อยพี่น้องอากาศร้อนคักครับ วิ่งหนักๆขึ้นสบายสบายพี่น้อง นักล้อครับ สิบสองข้างหลังก็สิบสองเป็นยี่สิบสี่ล้อนะพี่น้อง อุ้ยโมแมนนี่ครับผมบอกผิดโทษโทษ <laughs> เออแม่นเลยนะครับเนาะ ข้างหน้าสิบ ข้างหลังสิบสองยี่สิบสองล้อแต่เนาะ ยี่สิบสองล้อนะพี่น้อง แมนแมนโอ้ยผมก็บอกถืออยู่ดิ อ่ะ ลงคลิปกันนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะพี่น้องคลิปนี้ก็ ผมมีหยังหรอกครับ เอาบรรยากาศข้างทางมาให้ดู อ่าลงคลิปก่อนครับ